เปิดตัวห้อง combine ไซส์ใหญ่พิเศษก่อนใครนะครับสำหรับโครงการ Ashton Asoke Rama 9 วันนี้ต่อจะพาทุกคนไปดู collection combine ไซส์พิเศษที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ห้องนี้เป็นห้องขนาด เจ็ดสิบสาม ตารางเมตรนะครับ เป็นห้อง หนึ่ง ห้องนอน combine ด้วยกันก็จะเกิดไซส์ สอง ห้องนอนที่ Living Room กว้างนะครับ แล้วก็บริเวณโซน Dining ก็คือกว้างมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับชุดครัวขนาดใหญ่รูปตัว U แบบนี้เลยครับ คือด้วยแปลน original ของที่นี่ สอง ห้องนอนก็คือขายใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็pain point ของลูกค้าก็คืออาจจะติเรื่องขนาดครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แปลนนี้จึงเป็นที่มาของไซส์ครัวตัว U ไซส์ใหญ่แบบจุกๆ แล้วก็ได้ storage แบบเยอะมากๆเลยครับ ใครที่กำลังมองหา สอง ห้องนอนไซส์ขนาด เจ็ดสิบ ขึ้นไปจอดรถได้ สอง สิทธิ์ ทำเลใจกลางเมืองสไตล์ luxury บอกเลยว่าห้องนี้ตอบโจทย์มาก อันนี้เป็นบริเวณห้องนอนนะครับ ซึ่งห้องนอนเนี่ยก็จะได้กระจกมุมด้วย แล้วก็take view ไปหาฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ เลเวลชั้น สามสิบสอง มองเห็นตึกสูงโซนสุขุมวิทโซนอโศกเลยครับ ห้องนอนก็จะมาพร้อมกับ walk-in closet นะครับ ส่วนบริเวณห้องนอนด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ มีห้องน้ำในตัว ที่สำคัญคือตกแต่งให้ทุกอย่างเห็นอะไรได้แบบนั้นรวม prop รวมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลย ถ้าหากใครที่สนใจก็รีบติดต่อมานะครับ เพราะว่าห้องไซส์นี้มีเพียงห้องเดียวเท่านั้นเป็น collection พิเศษจริงๆ ถ้าหากใครสนใจที่จะซื้ออสังหาใน location ดีๆนะครับ ก็สามารถทักมาหาต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดหรือนัดชมโครงการกันได้เลยนะครับ